นะครับวันนี้ในส่วนของผลิตภัณฑ์นะครับที่ผมจะมาแนะนำชื่อว่าผลิตภัณฑ์ดีเบรมนะครับถูกค้นคว้าและวิจัยนะครับโดยสถาบันวิจัย CDRI นะครับภายในก็บรรจุไปด้วยสารสกัดที่ชื่อว่า bacoside A and B นะครับให้ผลยังไงหรอครับต้องบอกว่าตัว D-Braime เองนะครับสามารถที่จะช่วยนะครับในเรื่องของการบำรุงสมองโดยตรงเลยมีความโดดเด่นที่ดีที่สุดนะครับถ้าเทียบกับผลิตภัณฑ์บำรุงสมองนะครับประเภทอื่นนะครับดีกว่าจิงโกะบิโลบ้าหรือใบแปะกล้วยที่เราเคยได้ยินมาเพราะว่าใบแปะกล้วยนะครับหรือว่าซาเทพีนนะครับส่วนอื่นนะครับส่วนใหญ่จะแค่นะครับในเรื่องของการทำให้เลือดเนี่ยมาเลี้ยงสมองมากขึ้นเมื่อเลือดมาเลี้ยงสมองมากขึ้นครับปริมาณออกซิเจนมาเลี้ยงสมองมากขึ้นเราจะรู้สึกสดชื่นแต่โดยทั่วไปครับผลิตภัณฑ์ในท้องตลาดครับโดยส่วนใหญ่ไม่ได้ไปเสริมในเรื่องของกระแสไฟฟ้าที่มันนะครับมีการรับส่งภายในสมองของเราไม่ได้ไปเสริมในเรื่องของสื่อนำประสาทโดยตรงนะครับแต่ bacoside A and B ที่อยู่ใน D-Braime ตัวนี้ครับเขาสามารถที่จะช่วยนะครับในเรื่องของการไปเสริมประสิทธิภาพในการทำงานของสมองนะครับไปช่วยนะครับทำให้สมองเราเนี่ยนะครับมีการหลั่งเซโรโทนินออกมามากขึ้นเมื่อเซโรโทนินหลั่งออกมาแล้วผลที่ได้คืออะไรครับเซโรโทนินหลั่งออกมาจะทำให้เรารู้สึกสดชื่น กระปรี้กระเปร่านะครับลดความเครียดนะครับรวมถึงทำให้เรามีสมาธิมากขึ้นนะครับนั่นหมายความว่าถ้าเรามีสมาธิมากขึ้นครับผลที่ตามมาคือความจำเราจะดีขึ้นสิ่งที่เราเรียนรู้สิ่งที่เรารับรู้ครับเราจะจดจำได้แม่นขึ้นและสมองของเราถ้าอยู่ในสภาวะแบบนี้สภาวะที่มีสมาธินะครับระยะเวลานานๆครับสิ่งที่ตามมาครับมันสามารถช่วยเพิ่มพูนในเรื่องของระดับ IQ ที่มันจะสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นได้นะครับที่สำคัญครับยังไปส่งเสริมการสร้างโปรตีนคีเนสนะครับซึ่งเปรียบเสมือนกับเป็นอาหารไปเลี้ยงเซลล์สมองเลยนะครับทำให้นะครับเรามีความสามารถในการจดจำดีขึ้นและที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือนะครับเขาสามารถที่จะไปลดนะครับในส่วนของอนุมูลอิสระที่สร้างขึ้นนะครับทำให้การรับส่งกระแสไฟฟ้าระหว่างเซลล์ประสาทเนี่ยมันดีขึ้นผลที่ได้ครับจะทำให้ตัวเราเนี่ยมีความสามารถในการจดจำที่ดีขึ้นนั่นเองนะครับในส่วนของการทานผลิตภัณฑ์ดีเบรมในตัวนี้นะครับต้องบอกว่ามีเคสนะครับที่ได้มีการทานนะครับดีเบรมเองนะครับสารสกัดชิ้นเดียวกันนี้นะครับมีการทานในต่างประเทศมาแล้วนะครับหลายปีครับ10 กว่าปีมีทั้งที่ประเทศออสเตรเลียนิวซีแลนด์นะครับสิงคโปร์มาเลเซียฟิลิปปินส์อินโดนีเซียรวมถึงทางยุโรปนะครับเมื่อทานเข้าไปแล้วเนี่ยเขาบอกว่านะครับสามารถที่จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการจดจำบางครั้งเวลาเราอ่านหนังสือเนี่ยนะครับอ่านไปสักประมาณผ่านชั่วโมงแรกไปประสิทธิภาพในการทำงานของสมองจะลดลงมาครึ่งหนึ่งผ่านชั่วโมงที่2ครับลดลงมาอีกครึ่งหนึ่งเข้าสู่ชั่วโมงที่3ลดลงมาอีกครึ่งหนึ่งแต่ดีเบมครับเขาบอกว่าทานเข้าไปแล้วสามารถรักษาประสิทธิภาพในการทำงานสมองรักษาความจดจำในการทำงานของสมองได้นะครับตลอดเวลา3ชั่วโมงที่เราอ่านหนังสือได้เลยเพราะฉะนั้นจึงมีผลอย่างมากเลยสำหรับนักเรียนสำหรับนักศึกษาสำหรับผู้ที่ต้องทำงานและใช้สมองอย่างหนักนะครับสำหรับผู้ปกครองที่มีบุตรหลานที่มีในเรื่องของอาการสมาธิสั้นครับตัวนี้สามารถที่จะช่วยได้อย่างชัดเจน รวมถึงท่านที่มีนะครับผู้สูงอายุ หรือว่ามีบุคคลที่มีสภาวะ dementia คือสมองเสื่อมนะครับหรือว่าอัลไซเมอร์หรือว่ามีอาการหลงหลงลืมลืมหรือท่านเองทำงานที่ต้องมีความเครียดอยู่เสมอและหลงลืมบ่อยครับเหมาะมากเลยสำหรับตัวผลิตภัณฑ์ดีเบรมดีเบรมเองครับมีผลการทานที่เกิดขึ้นจากนักเรียนนักศึกษาครับไม่ว่าจะในต่างประเทศหรือในประเทศไทยก็แล้วแต่ปรากฏว่าทานเข้าไปแล้วครับช่วยทำให้น้องๆเขามีความจดจำที่ดีขึ้นเรียนแล้วก็จำได้เมื่อการสอบวัดผลครับผลปรากฏว่านะครับผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นคือเกรดเฉลี่ยดีขึ้นนะครับเดิมเรียน 2.5 กลายเป็นผลการเรียนดีขึ้นเป็น 3 กว่าแล้วก็เป็น 4 กว่านั่นเองเพราะฉะนั้นแนะนำครับสำหรับตัวผลิตภัณฑ์ดีเบรมถ้าเป็นคนปกติโดยทั่วไปถ้าเป็นน้องๆนะครับอายุนะครับ5 ขวบขึ้นมาเนี่ยนะครับถึง 12 ขวบนะครับรับประทานวันละ 1 เม็ดหลังอาหารเช้าถ้าเป็นกลุ่มที่อายุมากกว่านั้นนะครับก็คือทานวันละ 2 เม็ดนะครับหลังอาหารเช้าแล้วก็อาหารเย็นแต่ถ้าเป็นกลุ่มผู้ที่มีอาการผิดปกติทางสมองนะครับในเรื่องของการหลงหลงลืมลืมสมาธิสั้นความจำเสื่อมประสบอุบัติเหตุแล้วสูญเสียความทรงจำก็แล้วแต่แนะนำให้ทานโดสที่มากกว่าโดยปกติถ้าเป็นเด็กครับทานวันละ 3 ครั้งหลังอาหารเช้าหลังอาหารกลางวันแล้วก็หลังอาหารเย็นวันละ 3 เม็ดนะครับเป็นผู้ใหญ่ครับหลังอาหารเช้า 2 เม็ดหลังอาหารกลางวัน 2 เม็ดแล้วก็หลังอาหารเย็น 2 เม็ดรวมเป็น 6 เม็ดต่อวันนั่นเองนะครับสำหรับดีเบรมนะครับดีมากๆครับ confirm แล้วก็ยืนยันนะครับท่านสามารถหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับได้นะครับที่ทางเว็บไซต์ของ CDRI ได้เลยนะครับอันนี้เป็นการรับรองที่ถือว่าดีมากเลยนะครับเพราะว่าองค์กรนี้นะครับทำงานให้กับกระทรวงทำงานให้กับนะครับองค์การอนามัยโลกมาแล้วนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นแนะนำครับผลิตภัณฑ์ดีเบรมแล้วท่านจะมีสมองที่ดีนะครับเสริมสร้างความจำดีนะครับสมองดีความจำดีต้องดีเบรมครับ